มีคนสงสัยเราด้วยเหรอ
เคยทำอะไรไว้แต่เราไม่รู้เหมือนกัน
มันมีคนสงสัยเหมือนหนูเหมือนกัน
ไม่เอาไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวหาว่า spoil อ่ะ คนที่ดีที่สุดคือคนที่น่าสงสัยที่สุดเอาจริงๆถ่ายมาก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครนึกออกปะแต่ถ้าถามว่าคนที่เรียบร้อยที่สุดก็น่าจะเป็นแดนกับลิลินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเอ็มว่าเขาดูเรียบร้อย คนเรียบร้อยเนี่ยมันจริงๆเห็นใสๆมันไม่ใช่น้ำเปล่านะมันคือน้ำกรดนะจะบอกให้ ฝากไปบอกด้วยในชีวิตจริงอ่ะเห็นรอยยิ้มแบบนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นคนดีกันหรอก
น่าจะเป็นพี่จัสตินนะคะหรือว่าพี่เอมนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบอาจารย์พัดไปหักหน้าพี่จัสตินเรื่องแพรวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยู่ๆเขาก็หายไปเลยหายไปช่วงแบบยาวๆเลย
พี่จัสตินเนี่ยแหละค่ะเอาเรื่องไปบอกกับแพรวาก็อาจจะมาเปิดเผยพี่จัสตินพี่จัสตินก็เลยอยากจะปิดปากแพรวาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้ค่ะทุกคน
น่าจะรู้ตัวว่าโดนทำของใส่เขาเลยแบบไปทำของใส่คนที่ทำของใส่เขาเหมือนกัน
มีคนคิดว่าเอ็มเหรอ ไม่บอกเอาจริงๆมันมีคนที่ยอมโดนกระทำฝ่ายเดียวด้วยเหรอ ไม่จริงๆอาจจะเป็นเราที่ร้ายที่สุดก็ได้ใครจะไปรู้
คิดว่าทรายคือใครเหรอว่าน่าจะเป็นลิลินนะตอนนี้ทุกคนก็น่าจะสงสัยแล้วเพราะว่าตัวละครลิลินน่ะปุ่มหลังมันยังแบบว่ายังยังไม่เกิดเลยอ่ะซึ่งตอนนี้แพรวาก็กำลังทดสอบว่าใครทำของใส่ผมว่า character ตัวลิลินเนี่ยน่าสงสัยที่สุด
ทรายคือไข่มุกเองค่ะดูจากหุ่นผอมๆเพียวๆแล้วก็ตัวเล็กๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็อาจจะเป็นเอย่าก็ได้นะคะเพราะว่าไปอ่านดูตามโซเชียลอย่างเงี้ยทุกคนก็สงสัยเอย่าเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะเขาแบบผูกพันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความชอบที่มันเหมือนกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเออทรายอาจจะเป็นเอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทรายอ่ะน่าจะเป็นเอย่ามากที่สุดความตุ๊กตาบลายยังมีใครหน้าหน้าตาเหมือนตุ๊กตาบลายมากกว่าเอย่ากูเหรอหรือใครก็ไม่ใช่นึกออกปะความเพราะตอนเด็กทรายอยากใส่รองเท้าส้นสูงแล้วลองดูสังเกตจริงๆนะว่าความเอย่ากับความทรายอ่ะ เหมือนก็แค่เปลี่ยนช่วงอายุเฉยๆอ่ะ ในความรู้สึกเราน่าจะเป็นเอย่า
ใครทำของใส่นัดบอกเลยว่าไม่ใช่ไข่มุกแน่นอนแอดแอดแน่นอนค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะ มีแต่จะทำให้เขารักกัน อาจจะเป็นพี่จัสตินเนี่ยแหละค่ะที่น่าสงสัยจากที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเขาอาจจะอยากปิดทุกอย่างเลยก็แบบอาจจะกลัวว่าแบบเออพี่นัทไปพูดหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่ถ้าให้ผมเดานะ เบฟเป็นคนอยู่เบื้องหลังแน่นอน เพราะว่าเบฟรู้ว่ามีคลิปหลุดแกล้งโทรศัพท์อาจจะวางยาสั่งให้ผมก็ได้ ตอนกินพิซซ่าเบฟอาจจะรู้ว่าพิซซ่าชิ้นไหนไม่มียาสั่ง
ผมคิดว่ายาสั่งก็คือยาพิษครับเขาเรียกว่ายาพิษเลยแหละแล้วแต่การปรุงว่าจะแบบร้ายแรงแค่ไหนอาจจะถึงตายหรือว่าแบบไม่ถึงตายก็ได้
คำถามสุดท้ายค่ะใครอยู่ในคลิปน่าจะสงสัยเพื่อนของตัวเองค่ะจิ๋วหลิวไง เพราะว่าจิ๋วหลิวว่าไม่มีบทบาทอะไรเลย คือเงียบมาแบบเนียนๆ มันมีคนสงสัยเหมือนหนูเหมือนกันว่าเป็นจิ๋วหลิว เคยรู้จักไหมว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด เพราะฉะนั้นจิ๋วหลิวอาจจะแบบเล็งพี่เบฟเอาไว้ก็ได้ แล้วแบบว่าแฝงตัวเข้าไปอยู่ในงานปาร์ตี้เองอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าคือผิงนะ ในอดีตมันมีซีนที่บอกว่าผิงเคยแย่งแฟนเพื่อน มันก็เป็นไปได้อีกที่ผิงอาจจะมีอะไรที่ปิดบังเรา ว่าเคยทำอะไรไว้แต่เราไม่รู้เหมือนกัน
ความที่เขาแบบนู่นนี่นั่นกันกับกับเบฟใช่ไหมเออเราคิดว่าเป็นผิง เราไม่คิดว่าลิลินจะตอแหลขนาดนั้นน่ะ
ส่วนตัวบุญคิดว่าน่าจะเป็นแพรวาเหมือนวันนั้นที่มีคลิปหลุดออกมาแพรวาเขาโดนมอมเหล้าไม่รู้ตัวว่าโดนทำอะไรหรือเปล่าโดนลักหลับหรือเปล่าเขาพยายามตามหาว่าใครที่อยู่ในคลิปแต่ที่จริงผมว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ครับผม
มันเดาไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ยลองดูจริงๆอันนี้คือเฉลยนิดนึงไป spoil นิดนึงก่อนจบลองดูว่าหน้าแม่แพรวาเหมือนใครที่สุด เอฟเฟกต์เขาเก่งนะกูบอกเลย